นี้ เราจะพาท่านผู้ชมที่เคารพรัก พบกับผู้นำทีมงาน นะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้ ขอเสียงปรบมือให้กับดารารับเชิญกฤษดา บารมี น้องนุ่น เนตรชนกเพชรวิเชียร ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อย
สวัสดีครับ
เสียงใหม่ดังกว่านี้อีกได้ไหม
ที่กฤษดา นั้นปรารถนา น้อง สวยจริงแม่คุณนางเอกวัยรุ่น มา แล้ว
กลัวว่าป้าป้า มานี้ได้ คิดไปก็ให้ระแวง
ไม่ต้องระแวง
พระเอกลิเกชอบเสแสร้งหรือแกล้งมาหลอกกัน
อยากอยู่เมืองราศีมา
อย่าหลอกสาวรา สีมา ตายแล้ว
โอ้ยกล้องไม่ว่างถ่ายเลยวะมีกล้องเครื่องเดียว
หนุ่มราชบุรีนั้นแล้วไม่ดี
โอ้ย
หรอกนะ เป็นลายโทรหาด้วยกับมามา ทุกวัน
นูตาตอนโอปา ได้มารอเกี่ยวกัน
ทำไม
ขอให้มีใจที่เรื่องมันแค่นั้นก็ชื่นใจ
ขอทองน้องนุ่นคนเดียว
เรื่องกฤษดา คนเดียว ชื่นใจจังเลย
ชื่นใจ
เต้นโชว์ชาวเชียงใหม่หน่อย
จะเป็นคู่ครองมาเล่นมาร้องเชียงไกล แต่พ่อสามใจแม่เป็นสมา ยคู่ เคียง
เสมือนดังนาที่คู่ไร เหมือนไฟที่คู่ตะเกียง
นะคนเยอะนะทุกคน
จะเป็นที่นอนคู่เตียงพอเพียงเจอคู่ใจ
นางเอกคนนี
โอ้ยดูน้องห้นาวแน่
นะสิ
พระเอกคนนี้ รักจริง
สัญญานะ
สัญญาจ้ะ
มาดบารมีชื่อเสียงเป็นที่นิยม ต่างเลยปากชม
ถ้าถ้าเขาไม่ไลค์ก็ฝากฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆนะทุกคน
ว่าสม กันดี
เอามาดูด้วยกันนะ
ขอ ให้มีใจที่รักมัน ร่วมงานหน้าเวทีสาวยาโมนุ่มนารี
รักอยู่นะ
นั้นมี
ตกใจหมด
ใจทุ่มเท
ไปแกแอมวะ
แฟนคลับนางยิ้มปลื้มใจ
แฟนคลับ ส่งเสียง
หัวเจ็บคอ
ชอบใจ
ขออภัยทุกคน
นี่คือ พระเอกดารารับเชิญ หัวหน้าคณะกฤษณาบารมี พร้อมด้วยน้องนุ่นเนตรชนก
สิบนิ้ว น้อมนำ จำน้องเน
ค่าบัตรีเข้ามาหนึ่งร้อยนะ
ย
แล้วก็ค่าเก้าอี้ยี่สิบบาทครับ
ต่างทูปและเทียน กราบท่าน ขอ อภิวัน พร มาฝากกันไว้
ล็อกไม่อยู่แล้ว
ความหวัง
ขาตั้ง
สิบนิ้ว นุ่นเนตรชนก ขอ หยิบยก ไว้ น้องนนมาฝากหัวใจ ขอ ความรักใคร ทับทาง
จงลำเป็นลูกถ้าถูกจริต ช่วยส่งเสียงกรี๊ด ดังๆ
ทันนะทันนะต้องฉากสองเมื่อกี้ อยากได้ไข่มุกดำออกไปคนเดียว อันนี้ฉากสองนะครับ อ่าเดี๋ยวตามให้นะเดี๋ยวตามให้
กราบขอบพระคุณนะครับสำหรับ รางวัลน้ำใจนะครับ ให้กับพระเอกกฤษดาบารมี น้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียรนะครับ ซึ่งเป็นพระเอกนางเอกคู่ขวัญ กำลังมาแรงในยุคนี้ ก็ฝากพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่ไว้ด้วย ช่วยเป็นกำลังใจ ขอบคุณพี่น้องที่เดินทางมาจาก
หนาแน่นหนาแน่น
จังหวัดนครสวรรค์พี่น้องที่มาจากพิษณุโลก
คุณขอบคุณเอฟ
พี่น้องที่มาจากอุตรดิตถ์พี่น้องที่มาจากลำปาง
ซีเชียงใหม่นะครับ
พะเยาลำพูน
ก็จังหวัดใกล้เคียงด้วยนะ
นะครับที่ติดตามขอบคุณพี่น้องชาวเชียงรายด้วยเพิ่งจะเดินทางมาถึงขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีพี่น้องชาวจังหวัดอุทัยธานี นะครับ ก็ทุกๆสถานที่พี่น้องจากเดินทางมาจากกทม นะครับบางท่านก็เพิ่งจะลงเครื่องนะแล้วก็เพิ่งจะเดินทางมาถึงงานติดตามมาจากกทมขอกราบขอบพระคุณนะครับ
เอาโยกหน่อยปานโยกหน่อย มาแล้วมาแล้ว เราฝั่งนี้ก็ได้พี่ รอตรงนี้แหละรอตรงนี้แหละ นี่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 
ขอบคุณครับสำหรับพี่น้องที่ เมตตาทีมงานสอนรักพระวิเชียรนะครับ
กราบขอบคุณนะครับหลาย
นี่คือพระเอกโอป้ากับนางเอกมาม้านะครับ
โอ้
หลายคนนับวันรอวันนี้นะครับเราศิลปินเราก็นับวันรอที่จะเจอพี่น้อง ฤดูหนาวปีนี้ขอทุกท่านนั้นมีแต่ความอบอุ่นนะครับ
ไฟเอาไฟมาแล้วไฟมาแล้ว
กราบขอบคุณนะครับ ไม่ต้องแย่งกันนะครับค่อยๆนะครับคิดถึงทุกคนนะครับน้องนุ่นกับน้องนุ๊กนะครับแล้วก็ศิลปินทีมงานนะครับหลายคนเลยนะครับ
ไฟนะครับ
ว้าว
มาแล้วมาอะไรบ้านเราไปแล้ว
สองวันสองคืนด้วยกันพรุ่งนี้อีกคืนหนึ่งนะครับกับทีมงานพระเอกสอนรักเพชรวิเชียรนะครับ วันนี้รู้สึกว่าแฟนคลับ เอฟ ซี มีแต่คนสวยๆชอบ อย่าลืมนะครับ วงตีพิพาทนฤเกียรติศิลป์จังหวัดนครนายก วงตีพิพาทชุดนี้หนุ่มโสดสาวโสดครับพี่น้อง
นี่แหละเลียวดิ
พอเลิกกันเมื่อปีที่แล้วนี่เองครับผมครับครับ กราบขอบคุณนะครับนะก็ยินดีต้อนรับนะความรักความอบอุ่นความเมตตา ความปรารถนาดีที่มีมอบให้น้องนุ่นเนตรชนกลูกสาวของพระเอกสอนรักน้องนุ๊กกฤษดานะครับ แล้วก็จะเป็นตั้มพานทองลูกชายนะครับ แล้วก็วันนี้สัมผัสแน่นอนครับเป็นสายันลูกอ่างทอง ยักษ์ใหญ่ไข่มุกดำนะครับ บ้านลมลูกอ่างทองนะครับ
โอ้ชื่นใจชื่นใจ
น้องฟางน้องเค้กน้องก้อยดวงเนตรครับ
หนาแน่นจริง
สำหรับศิลปินเยอะแยะมากมายครับคืนนี้น้องตั๊กก็มานะครับ เกียรติกจรพลศรีนะครับ
สวัสดีครับ ชื่นใจมากชื่นใจมาก
วีรภาพก็มาพี่น้อง แล้วก็ดาวตลกที่ท่านจะลืมไม่ได้นะครับหอมเหี่ยวแล้วก็ตัวผมเองนะเหคนโคราชก็มาเด้อ ขอบคุณครับผมครับ ครับแล้วตอนลิเกเลิกเรามาถ่ายรูปด้วยกันได้อีกนะครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณพี่น้องทางไลฟ์สดด้วยนะครับพี่น้องที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามานั่งนะซื้อเก้าอี้เข้ามานั่งขอบคุณคร
รอตอนเลิกนะทุกคนเดี๋ยวัรอตอนเลิกนะคะ
บ
เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน สวยงาม
กราบขอบคุณนะครับรางวัลนะครับแล้วก็ ของที่มามอบให้ของฝากทุกชิ้นทุกอันเลยนะครับกราบขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับก็ไม่คิดว่าเรามาแสดงไกลขนาดนี้มาไกลบ้านนะครับไม่คิดว่าจะมีท่านผู้ชมมารู้จักเรามาเป็น เอฟ ซี แฟนคลับมานั่งชมเราในค่ำคืนนี้ชื่นใจมากๆนะครับขอบคุณเลย
ใช่ ขอบคุณนะคะก็ครั้งแรกค่ะครั้งแรกที่มาเล่นที่เชียงใหม่เลยแล้วก็รู้สึกว่าอากาศหนาวแต่ว่าเราอุ่นใจมากไม่คิดว่ากำลังใจนะคะแล้วก็จะมีคนรู้จักพวกเราได้มากขนาดนี้ยังไงขอบคุณจากใจนะคะแล้วก็
เวทีหนาแน่น
ยังเหลือพรุ่งนี้อีกหนึ่งคืนนะครับก็
เยี่ยมอย่าร้องลูกอย่าร้องอย่าร้องโอ้
ว้าวหวานเจี๊ยบ
ดีใจ ปรบมือปรบมือ
ผมเข้าใจ เป็นผมผมก็ดีใจนะมาไกลขนาดนี้นะมีคนมารอชมรอเชียร์อยู่
ใช่ใช่ ยังไงก็พรุ่งนี้อีกหนึ่งคืนนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้เรา
นะครับแล้วก็ ครับ ค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นศิลปินชาวโคราชขนาดแท้นะครับรับรองว่ามีฝีมืออย่างแน่นอนนะครับ คืนนี้ก็ช่วยชมช่วยเชียร์ให้กำลังใจคุณพ่อสอนรักหรือว่าพี่ต้อมทานทองนะครับหรือว่าพี่ไข่มุกดำหรือว่าศิลปินชาวโคราชนะครับแสดงดีอย่างแน่นอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้หนึ่งคืนนะครับอย่าลืมมาแล้วก็ชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาชมกันอีกนะครับนานๆจะได้มาเชียงใหม่สักครั้งนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
เสียงปรบมือดังๆมอบให้ทั้งคู่ครับ
ทุกวันนี้ชีวิตของข้า หลวงวีรยุทธ์ ได้เจ้าฟองจันทร์ เป็นคนรัก ข้ารู้สึกอุ่นใจยิ่งนักที่ได้อยู่เคียงข้างเจ้าแล้วเจ้าร้องไห้ด้วยเหตุผลอะไร
เธอตื้นตันใจใช่หรือไม่
ดีใจ ดีใจ
ดำดงน้อย
ฉันดีใจไงมาไกลขนาดนี้มีคนรู้จักด้วยเนี่ย
เข้าใจดีใจเหมือนกันเดี๋ยวพรุ่งนี้จะคนจะเยอะกว่านี้อีก
โอ้สาธุ
เพราะว่าวันนี้เขามาดูแล้วไง
อ่าวันนี้มาลอง
ชอบใจ
นับว่าฟองจันทร์เป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุด
พรุ่งนี้มาเยอะๆนะครับทุกคน
ที่มีพี่เป็นผู้นำที่ดีเป็นผู้นำครอบครัวและเป็นผู้นำชีวิตของฉันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าฉันจะเชื่อมั่นในรักและเชื่อมั่นในตัวพี่มาเสมอพี่ยุทธพี่น่ะเป็นคนดีถ้าหากแม้ว่ามีโอกาสวันนั้นที่ฟองจันทร์ทำผิดกับแม่อยากให้พี่ ไปกราบเท้าขอโทษแม่สักครั้งหากแม้ชาตินี้เรายังมีลมหายใจอยู่ หวังว่าเราจะมีโอกาสกลับไปหาแม่นะพี่นะ
มารศาสนาครับ
ฟองจันทร์ไม่ต้องกลัวหรอกนะณวันนี้พี่คือองค์หลวงวีรยุทธ์คนที่หนึ่ง พี่มีงานที่มั่นคง เรื่องความถูกต้อง พี่ต้องไปก้มกราบคุณแม่ และไปขอเจ้าอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้ด้วยคำสั่งของพระองค์ท่าน ให้ข้านี้เข้าสู่เมืองหลวงไปรับกิจราชการ วันนี้เจ้าอยู่ทางบ้าน ดูแลตัวเองให้เรียบร้อย ไม่ต้องห่วงอะไรดูแลลูกในท้องให้ดีแล้วพี่จะกลับมานะ
จะทำกับข้าวไว้รอนะ
ชับสายตา ฟองจันมองไม่เห็นเงาหัวของผู้เป็นผัว
เจ้าเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้น พี่อยู่นี่
ฟองจันทร์ ท้องอกโอ้ยตกใจ
ฟองจันทร์เมียพี่ ใจดีๆนะ
เห็นผัว เห็นผัวเดินหายห่วงหา พี่หวังไหว ใจผวา กลัวผัว จะ ไกล รักเห็นเงาหัว ของผัวไหม หรือมี ลางร้าย บอก
คำโบราณบอกไว้ ก่อนเกิดเหตุมักจะมีราง
พี่ไม่ไปได้ไหม
ยามผัวจางเกิดร่างสังหรณ์เมื่อตอน หัวกอดจากไกล
ฉันใจไม่ดีเลย
โอ้แม่ นิมิต หยุดคิดได้ไหม
กับหัวทิ่ม
สิ่งที่ คิด
กับหัวทิ่ม
ไว้ อ้างว้าง
หินมันพื้นมันไม่เรียบขออภัยทุกคน
หัวหน้าครอบครัว เงา
กับหัวทิ่ม
มาขาดเมียคง ตา
เกือบไปแล้ว
ฝาด ฟ้า ฟัง
ฉันใจไม่ดีเลย พี่ไม่ไปได้ไหม
ฟองจันทร์ฟังพี่ดีนะ
ขอโทษทุกคนขอโทษ
พี่หลวงวิเรยุทธ เป็นคนดีมีสัจจะ
มันเป็นหินแบบ เป็นหินกรวดอ่ะ
พยันอันตรายสิ่งใด
มันเป็นหินกรวดอ่ะทุกคน
ไม่สามารถทำอะไรพี่ได้ อยู่บ้าน
มันเป็นพื้นมันไม่เรียบอ่ะ
ดูแลลูกในท้องให้ดีแล้วเย็นนี้พี่จะรีบกลับมาแล้วเจอกันนะ
พี่รีบกลับมานะพี่
รู้ว่าเมียท้องปลอบใจเมียเดินทางขึ้นเฝ้าฝ่าบาทองค์แสงมณี ปองจันทร์ต้องหันหลังกลับเข้าไปบ้านด้วยความกังวลใจ มิตรรักแฟนที่เคารพรัก